วันนี้นะครับเข้าเรื่องกันเร็วนิดนึงคือผมเอารูปหมากไปถามในแฟนเพจหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้คือผมถามว่าหมากฝ่ายสีขาวจะเดินโจมตียังไงดี ถ้าเกิดว่าตีตีอยู่เนี่ยฝ่ายตรงข้ามเดินผิดพลาดรุกโจรได้นะครับคือแฟนเพจหลายคนเนี่ยก็ตอบคำถามเนี่ยครับในเชิงนี้ครับก็คือว่าเอาเรือลำเนี่ยครับในตำแหน่งชอชิง1เนี่ยไปฟันม้าในตำแหน่งชอชิง8ผมบอกเลยครับว่ามันเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง คือโอกาสเนี่ยมันเหมือนไอศครีมครับมันผ่านเข้ามาถ้าคุณไม่รีบเลียมันนะครับละลายไปก่อนอันเนี้ยครับคำคมโดนใจแน่นอนครับ คือโอกาสพวกนี้มันจะมาแวบๆถ้าคุณมองไม่เห็นอ่ะคือมันจบเลยครับอย่างแต้มเนี้ยนะครับเป็นแต้มที่อาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาได้ซ้อมออนไลน์ไว้ในเว็บไซต์ playok ครับ แต้มเนี้ยเขาเอาเรือเนี่ยฟันม้าไปก่อนคือถ้าเกิดว่าเราไม่เอาเรือฟันม้าเนี่ยสมมุติว่าเราเอาเม็ด ไปไล่โคน ถามว่าเป็นต่อไหมในเชิงของการเดินการยึดพื้นที่ผมบอกเลยครับว่าเป็นต่อแน่นอนแต่ความเป็นต่อนั้นครับมันยังสาวไม่เพียงพอต่อการชนะ คือความเป็นต่อเป็นต่อครับในแต่ละคนไม่เท่ากันด้วยในระดับเซียนอาจจะมองว่าแค่นี้ชนะแล้วแต่ในระดับแบบทั่วไปแบบเราอาจจะมองว่าตรงนี้มันยังจิ๊บจ้อยยังไม่ชนะเอาเรือมาลุกเขาก็หลบมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่คุณดูดอกนี้ครับที่คุณผู้ชมทางบ้านหลายคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาครับเอาเรือไปฟาดม้าถามว่าสีแดงจะเดินยังไงดี สีแดงเนี่ยผมบอกไว้ชัดเจนเลยนะว่าถ้าคุณไม่กินสีขาวตอบนะครับแต้มนี้คุณเป็นรองแน่นอนครับถึงแพ้ครับสีแดงยังไงก็ต้องเอาเรือเนี่ยไปกินม้าคืนเอาไม่ใช่กินม้าดิกินอะไรวะเนี่ยเรือยังไงก็ต้องเอาเรือไปกินเรือคืนครับแล้วสุดท้ายดอกเนี่ยครับเป็นดอกที่คุ้มมากของสีขาวครับโยกเรือมา รุกหนึ่งทีครับ คือพอไปลุกจังหวะนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าถอยขุนเนี่ยก็ไปโดนม้าฟรีหรือเราอาจจะเอาเรือลุกแล้วไปกินเรือเขาฟรีก็ได้นะมันแล้วแต่ความซาดิสของแต่ละคนซึ่ง มันไม่เท่ากันนึกออกไหมฮะ ถ้าลงมาจังหวะนี้เราลุกครับ แล้วก็ม้าลุกกินเรือไหมก็ได้นะครับแล้วแต่ม้าลุกกินเรือ เนี่ยเอาม้ากินเรือเรือกินม้าโอ้โหสกูกันไปได้หลายต่อเลยครับไม่รู้ว่าหมากฮอตหรือหมากลุกนะจังหวะนี้ เนี่ยครับเอาเรือมาลุกครับถ้าเกิดว่าถอยขุนลงมาในตำแหน่งจอจาน8หลายคนคอมเมนต์ว่างั้นเอาม้ากินเบี้ยคือผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเอาม้ากินเบี้ยนะถามว่ามันเป็นต่อไหมมันเป็นต่อนะครับแต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะเมื่อกี้เม็ดอยู่ตำแหน่งนี้นะผมขออนุญาตถอยกลับนิดนึงนะตำแหน่งเนี้ยผมว่าเราควรจะเอาเรือมาลุกมากกว่าแล้วก็ไปกินเรือเขาฟรีอันนี้น่าจะสุดจัดประหลัดบอกประหลัดที่ลาออกยังบอกว่าสุดจัดมากกว่านะ เนี่ยเอาเรือมาลุกครับมันเลยเป็นที่มาของเกมจริงเนี่ยคือหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาเดินขุนขึ้นไปในตำแหน่งงองู6ครับพอเขาเดินขุนขึ้นไปจังหวะนี้เท่านั้นแหละครับทำไมอะเหรอพี่หนูเทพนี่ เอาเม็ดตีแล้วฝ่ายสีแดงเนี่ยอันนี้เขาเดินผิดนะเขาถอยโคนโดนเบี้ยลุกใช่ไหมพอโดนเบี้ยลุกเสร็จเอาโคนกินเจอเม็ดลุกจนจบเกม <laughs> ไวจัด แต่ในเกมจริงเนี่ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้มันเป็นแต้มที่ฝ่ายสีแดงเขาเดินผิดพลาดนะคือถ้าฝ่ายสีแดงเขาไป play นี้ สมมุติมา play แบบโคนกินเบี้ยเราจะไปเดินยังไงดีเราเอาม้าเนี่ยกินโคนก่อนร้องเบาๆครับรุกจ้าพอไปลุกเสร็จเนี่ยเขาเอาเบี้ยกินคืนใช่ไหมแล้วก็ม้ากินลุกแต้มเดิมครับนี่อย่างนี้เลยลุกเข้าไปครับคือฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะเดินอะไรนะเขาเดินแค่ได้แค่ดอกเดียวก็คือตัวนี้ เดินขุนขึ้นผมจะบอกให้นะครับจังหวะเนี่ยครับหลายคนไปคิดว่าเราจำเป็นจะต้องเอาเรือมาลุก แล้วก็ เอาม้ากินแล้วก็โคนลุกแบบนี้ไม่ตายนะครับอันนี้เขาถอยขุนฉากหลบมาได้อันนี้ไม่ตายนะ คือจังหวะแบบนี้ฮะต้องฆ่าสีแดงเท่านั้นนะครับผมบอกเลยครับต้องฆ่ามันทิ้งเท่านั้นวิธีการฆ่าเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าการเอาม้าเอาเรือไปกินม้ามันจะจบนะครับคุณดูวิธีการจังหวะนี้นี่ครับ โยกม้าครับไปในตำแหน่งคอควาย4เอาคอควาย5ขออภัยโยกไปในตำแหน่งนี้เพื่อที่เราจะเอาเรือเนี่ยครับไปลุกจน เนี่ยช็อตเนี้ยเต็มๆครับคือเขาต้องถอยม้าเนี่ย มาคุ้มตานี้เราเรือมาลุกตุ้มเขาถอยม้ามาปิด เนี่ยฮะต้องเดิน flow นี้ครับเราปัดโคนขึ้นมา เตรียมตัวที่จะเอาโคนเนี่ยมาลุกจนแต้มนี้ ถ้าจะยื้อให้นานที่สุดเอาเรือวางให้เบี้ยกิน อันนี้ยื้อนานสุดละ แล้วก็ทิมเบี้ยจึกเข้าไป เนี่ยอันนี้ผมว่านานที่สุดละ ถ้านานกว่านี้ก็ไม่ค่อยได้ละ พอทิมขึ้นมาเสร็จแล้วก็โคนลุกเนี่ยแค่นี้จบเกมครับเนี่ยเขาเดินขุนขึ้น โคนปัดเข้ามาลุกจนครับ เชื่อไหมหลังจากที่ผมโชว์ท่อนแยกเมื่อกี้มันก็จะมีคนคอมเมนต์ครับบอกฆราวาสผู้ใฝ่รู้คุณน่ะมันเดินเข้าข้างตัวเองผมจะบอกให้ฟังนะว่านี่มันจะมีอีกแต้มหนึ่งที่คุณสงสัยแน่นอนคือจังหวะเนี้ยคุณเอาเรือกินม้าเขาเสร็จใช่ไหมเขาเรือกินเรือคุณคุณเอาเรือมาลุกตุ้มลุกตุ้มตรงนี้เขาขยับขุนขึ้นคุณบอกว่านี่โยกเม็ด กินเข้าไปครึบ เอาม้ากินครึบ เอาม้าลุกครึบอันนี้เอาเบี้ยกินออกไปละ และไอ้ช็อตที่เอาขุนขึ้นเนี่ยมันจะมีคนคอมเมนต์อย่างนี้เชื่อไหมคอมเมนต์บอกว่าฆราวาสผู้ใฝ่รู้ทำไมไม่เดินตัวนี้ล่ะนี่เลยลุกจนแน่นอนเชื่อไหม มีแน่ๆแต่ทำไมรู้ไหมฮะ เขาก็แค่นี่ครับ พอเราไปเดินโคนใช่ไหม เขาหลบเบี้ย เนี่ยมันไม่จนนะ คือถามว่าเป็นต่อไหมได้กินม้าเขาอะเป็นต่อชนะไม่เถียง ไม่เถียงครับฝีมือเท่ากันยังไงต้องชนะไม่ชนะร้องไห้นะครับ ไม่ชนะนี่ไม่รู้แต่ว่าไงกินม้าเข้าไปครับแต่ทีเนี้ยครับในแง่ของการลุกจนเนี่ยมันไม่ได้ลุกจนเนี่ยเข้าใจใช่ไหมคือแต้มแบบเนี้ยมันควรจะปิดเกมถ้าเกิดว่าในการแข่งเนี่ยถ้าคุณมองไม่เห็นจริงๆอ่ะคุณเพลนแบบนี้ก็ได้ชนะชัวร์แต่ถ้าคุณมองเห็นน่ะช็อตลึกอ่ะ คุณเดินแบบที่เราเฉลยก็ได้นะ โยกม้ามาเตรียมลุกจนเขาโยกมาเสร็จเรือลุกเข้าม้าปิด โยกโคนเข้ามาเตรียมปิดจ็อบแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแต้มหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะชัวร์จัดชัดเจนคือค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะครับ ในการกินในลักษณะนี้นะครับแล้วมันจะมีอีกท่อนแยกหนึ่งนะครับที่เป็นท่อนแยก best move อันนำไปสู่แต้มที่ไม่โดนลุกจนครับจังหวะนี้เอาเรือกินม้าฝ่ายตรงข้ามบอกเอาเรือกินเรือคืนเจอเรือลุกเข้าไปหนึ่งทีฝ่ายสีแดงเดินขุนขยับมาที่ตำแหน่งงองู6ครับพอเราเอาเม็ดสอดปุ๊บ เขาเอาโคนฟาดเม็ดอันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มครับที่จะไม่โดนลุกจนแต่เป็นรองชัวร์ครับเราเอาเบี้ยกินเฉยๆครับในช็อตนี้ถ้าเกิดว่าเขาเอาเบี้ยกินอย่างเงี้ย เราก็ม้าลุกครับไม่มีอะไรในกอไผ่แล้วก็ลุกจนเข้าไปเลยตุ้มจบเกมนะฮะ อันนี้เรียบร้อยเสร็จบะก้องด้องครับ เพราะฉะนั้นครับพอไปเจอช็อตเนี่ยครับหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยวิธีการแก้ของเขาเนี่ยก็เลยต้องเป็นการเดินเบี้ยไปในตำแหน่งจอจาน6มาจอจาน5ครับเจอกินลุกหนึ่งที่ ฝ่ายสีแดงจำเป็นจะต้องเอาขุนกินครับเจอกินม้า ลุกเข้าไป ถามว่าช็อตนี้ใครเป็นต่อใครเป็นรองคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นอย่างชัดๆเจนๆอยู่แล้วครับว่าหมากฝ่ายสีขาวเป็นต่อแน่นอน สำหรับในคลิปนี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับตอนนี้ครับหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กำลังจะ 100,000 Subscribe ทั้งใน Facebook และใน YouTube แล้วนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยกดหัวใจกดกระดิ่ง และที่สำคัญครับอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
สุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมานั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง 600 บาท ปกแข็งเพียง 950 บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชันปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ LINE @หมากรุกไทย
Want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.
I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo. I like Gucci bags when they filled up with cash. Call me honey, give me money and designer for the ass.